สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับจากกรณีสะพานฟรานซิสสกอตคีในเมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์ของสหรัฐอเมริกาถูกเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่ชื่อว่าดาลี่พุ่งชนเสาตอม่อหลังสูญเสียแรงขับเคลื่อนจนทำให้สะพานแขวนความยาว สองจุดห้า กิโลเมตรเส้นนี้พังถล่มมาเกือบทั้งหมดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาและมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยหกศพแต่เหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกสะพานแห่งนี้เคยถูกเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งประสบปัญหาสูญเสียพลังงานเช่นเดียวกันชนมาแล้วเมื่อกว่า สี่สิบ ปีก่อนแต่สะพานยังคงตั้งตระหง่านมาจนถึงทุกวันนี้เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สัญชาติญี่ปุ่นชื่อว่าบรูนางโงยะพยายามลอยข้ามอ่าวบัลติมอร์แต่กลับสูญเสียแรงขับเคลื่อนขณะอยู่ห่างจากสะพานฟรานซิสเพียง ห้าร้อยห้าสิบ เมตรหลังจากแผงควบคุมไฟฟ้าปิดตัวในช่วงเช้ามืดจากนั้นเรือจึงแล่นไปชนตอม่อสะพาน อุบัติเหตุครั้งนั้นฉีกโครงสร้างป้องกันตอม่อสะพานเป็นทางยาวราว เก้า เมตรแต่ตัวเสาตอม่อมีแค่รอยบิ่นไม่ได้เสียหายร้ายแรงขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากที่ความเสียหายจากเหตุการณ์นี้จะเกี่ยวข้องกับการถล่มของสะพานเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเพราะผลจากการตรวจสอบก่อนหน้านั้นพบว่าสะพานอยู่ในสภาพดี แต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมากับเมื่อ สี่สิบสี่ ปีก่อนนั้นคือขนาดของเรือที่ชนเรือดาลี่มีความยาวร่วม สามร้อย เมตรขณะที่เรือนาโงยะมีความยาวและน้ำหนักเพียงหนึ่งในสามของเรือดาลี่เท่านั้นแต่ในยุคนั้นถือว่าเป็นเรือขนาดใหญ่แล้ว ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นตอนที่สะพานฟรานซิสถูกสร้างขึ้นเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ทั่วไปจะสามารถขนตู้สินค้าขนาด ยี่สิบ ฟุตได้ราว สองพันห้าร้อย ตู้แต่ขยายคลองปานามาทำให้ท่าเรือบริเวณชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐต้องรับมือกับเรือสินค้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเช่นเรือดาลี่ที่ขนตู้สินค้าขนาด ยี่สิบ ฟุตกว่า หนึ่งหมื่น ตู้และมีเรือที่ใหญ่กว่านี้ด้วยนอกจากนี้ขนาดที่แตกต่างแล้วในตอนเกิดเหตุเรือบลูนาโกยะยังแล่นด้วยความเร็วเพียง หก นอตต่างจากเรือดาลี่ที่วิ่งด้วยความเร็ว แปด นอตซึ่งการที่เรือขนาดใหญ่กว่าแล่นด้วยความเร็วที่มากกว่าทำให้เกิดแรงปะทะต่อตัวสะพานมากกว่าผู้เชี่ยวชาญบอกด้วยว่าสะพานฟรานซิสรวมถึงสะพานอื่นๆที่สร้างขึ้นในยุคเดียวกันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันตัวเองจากการชนของเรือลำขนาดใหญ่อย่างดาลี่และอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้วิศวกรประเมินโครงสร้างพื้นฐานใหม่อีกครั้งว่ามันสามารถทนแรงกระแทกจากเรือขนาดใหญ่ที่แล่นบนเส้นทางน้ำในทุกวันนี้ได้หรือไม่ซึ่งสิ่งที่ทางด้านริกเกสเดสศาสตราจารย์และผู้อำนวยการภาควิชานโยบายโครงสร้างพื้นฐานของมหาวิทยาลัยคอร์เนลก็บอกว่าคนที่สร้างสะพานฟรานซิสสกอตคีไม่มีทางคาดการณ์ได้เลยว่าจะมีเรือใหญ่ขนาดนี้มันไม่ใช่ความผิดของพวกเขาพวกเขาไม่ได้มีลูกแก้วทำนายอนาคตแต่อย่างใด ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเรือที่สูญเสียการควบคุมหรือว่าสูญเสียพลังงานนั้น ล่าสุดนั้นมีการออกมาเปิดเผย โดยกองทัพเรือของชิลีนั้นบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับเรือลำดังกล่าวนั้นถูกกักตัวเอาไว้ที่ท่าเรือซานอันโตนิโอเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งหนึ่งแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ท่าเรือของชิลีจัดประเภทเหตุขัดข้องดังกล่าวเอาไว้เกี่ยวข้องกับแรงขับเคลื่อนและเครื่องจักรสนับสนุน ดังนั้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เรือลำนี้เกิดปัญหาก่อนหน้านี้ก็เคยมีไปเฉี่ยวชนกับท่าเรือในเบลเยียมนะครับแล้วก็นี่แหละทางการของชิลีก็ออกมาบอกนะครับว่าเรือลำนี้ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกกักตัวในชิลีเพราะมีปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์เช่นเดียวกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ